สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับชอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราจะมาขยายพันธุ์เคราฤาษีกันค่ะ เคราฤาษีนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ ที่เราใช้ประดับตกแต่งตามบ้านทั่วไปเลยค่ะ เราจะไปขยายพันธุ์กันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนแม่พันธุ์นะคะ ที่เราสามารถเอาไปขยายต่อได้ค่ะ วิธีการเก็บไปขยายนะคะ เราก็จะจับเป็นช่อที่เราต้องการค่ะ แล้วเราก็จะสาว ค่อยๆนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นช่อค่ะ เอาตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จับเป็นช่อแล้วก็ค่อยๆสาวลงมา นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้เคราฤาษีมาแล้ว แล้วเราก็จะไปขยายพันธุ์ใส่ลวดพื้นฐานเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องใช้ลวดค่ะ ลวดเราต้องเอามาดัด ดัดให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ แนวนี้ นี่ จากที่มันเป็นยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะดัด ดัดเข้าไปค่ะ ใช้มือดัด ไปอีกฝั่งหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำอย่างนี้ทุกอันเลยนะคะ พอเราทำแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้ววิธีการทำนะคะ เราก็จะนำเคราฤาษีที่เราทำได้แล้วนะคะ มาพันค่ะ ซึ่งเราจะพันเป็นสองฝั่งนะคะ อันนี้คือด้านหัวนะคะ ส่วนอันนี้ด้านปลาย เราจะใช้ด้านหัวแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ หรือว่า หนึ่งส่วนสี่ก็ได้ค่ะ เราก็จะพัน อย่างนี้นะคะ ลงไป ให้เป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ไขว้กันนะคะ อันนี้ได้ฝั่งฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำแบบเดิมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ด้านหัว อันนี้ด้านปลาย แล้วก็จะมาพันกัน เหมือนพันทบกันเฉยๆอะค่ะ ประมาณนี้ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเน่า เราก็จะได้แล้วค่ะ แค่นี้เลย เราก็จะได้เป็นเคราฤาษีแบบง่าย นี่ค่ะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ แค่นี้เราก็แค่รอให้ตรงนี้มันก็จะแตกออกมาซ้ายขวาเองหมดเลยค่ะ ก็เป็นที่เราทำแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้แบบเยอะๆก็ได้นะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องรอให้มันแบบโตนาน เราก็จะสาวจากข้างล่าง ถ้ามันยาวไปเราก็สาว สาวลง ก็ได้ค่ะอืมเราต้องดูหัวดูท้ายดีๆนะคะ เพราะถ้าเราเอาปลายไปไว้ข้างบนมันก็จะแบบว่าช้า นี่ค่ะ เราก็จะเอาจากวันนี้นะคะ เป็นแม่พันธุ์ของเรา เราก็จะดึงลงมาประมาณนี้ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ในนี้ ใส่ในนี้เลยค่ะ ฝั่งหนึ่งแล้วเนาะ เราก็จะเอาฝั่งนี้ ค่อยมานี่ แล้วก็นี่ ค่อยไปนี่เลยค่ะ นี่ประมาณนี้เลย ไม่ต้องให้แน่นมาก แล้วถ้าข้างล่างมันเป็นเศษ ดึงแล้วเป็นเศษออกมาแล้วก็ไขว้เพิ่มไป เราจะสาวจนกว่าแบบมันจะไม่มีหลุดหลุดออกมาเลย นี่ ก็ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ใครๆก็ทำได้ ค่ะ ก็ คลิปเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย